สวัสดีจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ยายสิพาไป ไหว้หลวงพ่อมื้อนี้จ้า ไปรถพ่วงน้ำน้อง น้ำ หมู่ ไปพาพี่น้องไปกันจ้า กำลังเตรียม เออขึ้นรถท่อนนี้ติฮะ
อืม
นั่งเออ
นั่งนั่งนั่งดอกอืม
ไปน้ำกันสองสามคนพี่น้องไปไหว้หลวงพ่อจ้า
อืม
สวัสดีจ้า
ไปน้ำไม่หวังโชคเลย
ไปไปไปกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
ไปน้ำกันสามคน
บ่รู้สึกมุมมองดอกเห็นแต่บอกโคกกันแล้วทั้งฟองอ่ะ
ซุปเปอร์ <laughs> พากันไปรถพ่วงบ่ไกลจ้ะพี่น้อง อยู่ห่าง จากนี่ก็บ่ไกลดอก กำลังออกจากซอย ยายพาไปไหว้หลวงพ่อมื้อนี้น้องไผ่พาไป ไปเองก็บ่ค่อยได้ไปดอกย่างขี่รถบ่เป็น
เออ
ไปน้ำน้องไปจ้ะป้าพี่น้อง
หลาย อืม ก็เป็นดอกค่ะแล้วกันว่าจะดอก
อันนี้ตลาดเขาเรียกตลาดหยังก่อนตลาดลาวติ
ตลาด
อืมฮอดเขาฮอดตลาดพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม
อัน ตึกสูงๆอันห่าง ห่างท็อปแลนด์เนาะ ท็อปแลนด์น่ะตึนี่เลี้ยวขวานี่เจ้
อืม
อ๋อกล้องกล้องสั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อนี่นะทางเข้าวัดจ้ะพี่น้องวัดใหญ่ วัดหลวงพ่อพุทธชินราชจ้าอยู่พิษณุโลกจ้าพี่น้อง นะทางเลี้ยวเขาแล้วจ้ะ
เออจอดรถข้างนอกเลยละ ย่างเข้าไปเอา
หาหมองจอดรถก็จ้ะพี่น้อง
เขาย่างเข้าไป
ต้องย่างเข้าไปว่าสั่น
อืม
ตลาดจ้ะพี่น้องหมู่อันนี้ อาคารนี่เป็นอาคาร อาคารเพิ่นขายของกันจ้ะฮอดแล้วฮอดวัดใหญ่แล้วจ้ะ ยายถ่ายให้เบิ่งข้างๆบ่ได้ขึ้นไปดอกจ้ะพี่น้อง อู้ย่างไปทางพุ่น ย่างไปไหว้หลวงพ่อกัน นั่นล่ะไปทางพุ่นล่ะพี่น้อง นี่จ้ะฮอดฮอดร้านในวัดใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ตะกี้หม่องแถวนี้เนี่ยเขาเจ้าเป็นร้านค้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจัดขึ้นข้างบนหมดแล้วจ้ะอาคารพูนเขาเจ้าเพิ่นไปเฮ็ดไปเฮ็ดหม่องให้ขายของอาคารร้านค้าจ้ะ ตะกี้ก็ขายแถวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่จ้ะพี่น้อง ปรับปรุงใหม่เฮ็ดหม่องจอดรถแล้ว นะย่างไปทางพุ่นละ ยายถ่ายให้เบิ่งจ้ะ รอบๆข้าง นี่เดี๋ยวนี้ยายกำลังสิย่างไปทางหน้าหน้า หน้าวัดจ้ะริมน้ำ ฟังทางนี้เพิ่นก็ขายลอตเตอรี่จ้ะพี่น้อง จัดระเบียบขายลอตเตอรี่ มื้อนี้วันพระ ถ้าแม่นเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนหลายคักอันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะมื้อนี้วันศุกร์คนก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกปะ ย่างไปทั้ง หน้าวัดหลวงพ่อพุ่นละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอก
ล้อมรอบกายของเรา
ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง
นะโยมนะจะได้เป็นอนัตตา
กำลังจุดธูป
จะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน
บูชา กันจ้า
ฝากด้วยนะ โยมท่านไหนมีความประสงค์ให้เป็นกรณีพิเศษ
ยายอันฮอดแล้วจ้ามาไหว้หลวงพ่อจ้า
เหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยเหรียญสุดท้ายโยมดึงให้อยู่กลางใบ
เดี๋ยวยายที่เข้าไปข้างในอยู่จ้าพี่น้อง
ดึงแบงค์แบงค์อ่าอย่าปิว
ยายพามาไหว้หลวงพ่อเป็นสิริมงคลจ้า เด้อจ้าพี่น้อง ยายต่อมเข้ามา ขอพรหลวงพ่อนำกันจ้ะเอาบุญมาฝากจ้ะพี่น้อง มาไหว้หลวงพ่อจ้ะ นี่คนก็บ่หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวไปหยอดไปหยอดตู้หยอดตู้ ทำบุญนำเพิ่น คลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไปอันหยอดตู้ทำบุญก่อน หยอดตู้บ่ไปบ่หยอดตู้บ่
ยังไม่ประสบพบเจอยังไม่มีใครที่รับเป็นเจ้าภาพใหญ่
ไหว้หลวงพ่อออกมาแล้วจ้าพี่น้องเตรียมกลับแล้วจ้า
อาจจะขอฝากศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมากราบสักการะ
อืม ไป ฮะ
หลวงพ่อพระพุทธชินราช จะสนับสนุนการเรียนนักธรรมบาลีทำบุญวันนี้
อันนี้ อันนี้วิหาร
ถวายสมุดปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัด
เอิ้นเอิ้นเอิ้นอีหยังก็เหรอ โอ้ยายเว้าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อยายก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจ้ะยายก็บ่
สำหรับเจ้าภาพใหญ่ถวายพระไตรด้วยก็หนึ่งพันบาท
ค่อยฮู้ปานใดดอก
โยมจะร่วมบุญด้วยการทำบุญ
ยายอยากให้เบิ่งจ้าพี่น้อง เตรียมตัวกลับแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าเด้อพี่น้อง
ถวายทุนเพื่อการศึกษา
พูดนะ
ถวายอุปกรณ์การเรียน
โอ้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง
ขอเชิญเชิญเจริญพรนะโยมนะ
ไปดูไซอีกน้องไผ่ว่าไปดูนู่นไหมสั่นว่า ไผ่ที่เอา
สมทบทุนถวายทุนและร่วมบุญด้วยกัน
ป้าบ่เอาแล้วเอาได้แหวนบงนึงจ้าพี่น้อง
อืมพวกแหวนพวกหยัง
ติดพระป่าได้ตามศรัทธานะโยมนะ
เพราะว่าเพิ่นย้ายมาฟังพี่เพิ่นเลยเบิดแล้วเนาะ
ไปทั้งผุ่นแม่น
ตั้งใจมากราบสักการะหลวงพ่อพระพุทธชินราชทั้งที
อัน อีหยังก็เหือ อันแม่น้ำเนาะ
จะได้ทำบุญถวายทุนการศึกษา
แม่น้ำแม่น้ำ จ้ะแม่น้ำแม่น้ำน่านจ้ะออกไปทางหน้าวัดจ้ะต้นโพต้น
สมทบทุนร่วมบุญด้วยกันมากบ้างน้อยบ้าง
นี่นะจ้ะ ยายบ่ได้ย่างพาไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามยายต่อมจุมแพแซ่บเป็นบ้านนี่เด้อจ้า
ติดผ้าป่าร่วมต้นสร้างกุศลกันไว้ ก่อนจะไปใกล้จะกลับชื่นใจแม่ค
ไปแล้วจ้าอยู่ดีสบายกันสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง
ุณ ได้ร่วมบุญด้วยกันอีกหนึ่งก้าน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
ได้สมทบทุน